สวัสดีครับ
ครับพูดถึงงานวันนี้นิดนึงในการแถลงข่าววันนี้
ครับผมก็งานวันนี้นะครับผมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะครับเพราะว่างานนี้ครับเป็นงานที่สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วก็คงไม่พลาดสำหรับคนที่อยากจะเริ่มอ่านหนังสือก็ควรจะมาที่นี่แน่นอนเลยครับเพราะว่าที่นี่นะครับจะเป็นงานหนังสือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจัดมานี่คือข้อแรกนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าหนังสือจะเยอะมากข้อที่สองก็คือโปรโมชั่นหนังสือเนี่ยดีมากๆคือคุณจะไม่สามารถหาหนังสือที่ราคาดีๆมีโปรโมชั่นดีๆแล้วก็ครบเครื่องได้มากเท่านี้อีกแล้วครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เออ อ่าพูดถึงอัปเดตผลงานนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างการถ่ายทำซีรีส์แล้วก็ผลงานเพลงครับ
นะครับซีรีส์ก็ตอนนี้นะครับมีจริงๆต้องบอกว่ามีโปรเจกต์ที่กำลังจะ เปิดกล้องแต่ว่ายังบอกไม่ได้แต่อยากให้ทุกคนรอติดตามมากๆเลยนะครับว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็อ่าโปรเจกต์อ่าซีรีส์ Girl Love ที่ผมไปเล่นเป็นผู้ชายคนเดียวนะครับในเรื่องเลยก็คือเป็นตัวร้ายครับผมก็อ่าตอนเนี้ยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องก็เดี๋ยวรอแล้วกันครับเพราะว่าจะน่าจะเปิดกล้องอยู่ประมาณอ่ากลางกลางปีปลายปลายปีประมาณนั้นครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ตอนนี้อ่างานเพลงของผมก็เพิ่งคือจริงๆอะปล่อยไปปีที่แล้วนะครับผมในในนามวง
ตอนนี้เป็น
SaintAfterSix ครับผมชื่อเพลงว่าเงาก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบฟังเพลงร็อกอ่า Alternative Rock อะไรเงี้ยครับก็ไปลองฟังดูกันได้นะครับบอกเลยว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับแล้วก็ในปีนี้จะมีเพลงใหม่มาให้ทุกคนฟังแน่นอนครับผมแล้วก็อ่าขอประชาสัมพันธ์เลยก็เดี๋ยวจะมีงาน festival ใหญ่ที่ผมจะไปเล่นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบสายร็อกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยอยากแนะนำให้มาดูเลยครับเพราะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดก็คือวงผม SaintAfterSix ไปเล่นด้วยและที่สำคัญก็คือมี headline ที่ใหญ่อย่างเช่นอ่า Retrospect Sweet Mullet Ebola อ่าและวงที่เราอาจจะแบบไม่เคยได้เห็นเขาโชว์สดๆเนี่ยมานานมากอย่างวงบาร์บี้ หรือ Paper Pen ซึ่งกำลังมามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเนี่ยก็มีเล่นเหมือนกันก็อยากจะให้มานะครับที่งาน Rock Alarm ครับผม
จัดที่ไหนอะไรไงปีที่แล้ว
Rock Alarm นี่ก็จะจัดที่โอ้เขาเรียกว่าแบบเป็นแถวท่าเรืออธิบายไม่ถูกกันก็ลอง search ดูแล้วกันนะครับผม Rock ก็คือเพลง Rock นะครับ Alarm คือ A L R A L หรือ A L A R M ครับ Rock Alarm Festival ครับผมเป็นงานที่ วงร็อกทุกวงทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับจะมารวมกันอยู่ในงานงานเดียวครับก็เจอกันแน่นอนครับกับวง
เรียกว่าร้อนแรงแน่นอน
บอกเลยว่าร้อนแรง ร้อนแรงสุดๆนะครับผมเป็นงานที่ใหญ่มากก็อยากให้ทุกคนเข้ามา มาดูว่าบรรยากาศของเพลงร็อกของวงร็อกวงการร็อกของเราเป็นยังไงครับ ก็มาดูกันได้เลยครับ
อ่าแล้วตอนนี้คือแบบเรียกว่าแบ่งแบ่งเวลายังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมถ่ายซีรีส์เนาะแล้วก็งานเพลงแบ่งเวลากันยังไงบ้าง
โอ้ตอนนี้ก็
หรือว่าแน่นไหมหรือยังพอมีเวลาในการพักผ่อน
ตอนนี้ยังพอมีเวลาในการพักผ่อนครับ ก็เวลาว่างๆเนี่ย ผมก็จะมีการเตรียมตัวเรื่องบทเนาะ เตรียมตัวเรื่องบทนี้ก็อาจจะง่ายว่าว่าอ่ะตัวละครเนี้ยจะเป็นตัวละครประมาณไหน เราต้องไปทำการบ้านอะไรบ้าง อย่างเช่นอ่ะ อ่ะโอเค ง่ายๆก็คือมันจะมีเรื่องที่ผมจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ผมก็ต้องฝึกฝนเรื่องภาษา
อ๋อ
และที่สำคัญคือเราจะต้องรู้เรื่องสำเนียง
อืม
ซึ่งสำเนียงเนี่ยก็จะเป็นสำเนียงที่ ค่อนข้างจะไม่ใช่สำเนียงแค่พูดได้ แต่ต้องเป็นสำเนียงได้ด้วย ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องฝึกตรงนี้ด้วยครับผม แล้วก็เวลาช่วงนี้ก็จะเป็นซ้อมซ้อมดนตรีเพื่อไป ไปไปงานที่กำลังจะจัด แล้วก็มี ทำเพลงประมาณครับ
อืม
ถือว่ายังไม่แน่นมาก แต่ว่าก็ยังพอมีเวลาให้พักผ่อนหย่อนใจครับ
อ่าแล้วเรื่องหัวใจล่ะที่ตอนนั้นว่ายังโสดอยู่
<laughs>
ยังจะขายของอยู่ไหม
พอตอนนี้ไม่ขายแล้วครับ คือจริงๆก็ก็ยังโสดอยู่นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้พร้อมที่จะมีใครในช่วงนี้ ตอนนี้ก็อยากจะโฟกัสเรื่องงานครับอาจจะตอบเหมือนดาราจริงๆแล้วเราโฟกัสจริงๆ
อืม
เราโฟกัสจริงๆ เราเราไม่มีเวลาจริงๆ ก็ใจอยากอยากถ้าคือนึกออกว่าถ้าเกิดมีแฟนได้มันก็ดี แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเราอยากเอาทุกๆอย่างมาลง กับงาน กับชีวิตที่เรา กำลังจะแบบเดินทางไปประมาณนั้นมากกว่าครับ
หรือว่าอ่าน้องห่วงหรือเปล่า
โอ้ยน้องไม่ห่วงหรอกครับผมน้องเนี่ย เอาง่ายๆตอนนี้นะครับ ผมอยู่ในอายุที่เอ่ออาม่าอาม่า
อยากมีลูกแล้วอยากมีหลานแล้ว
เอออาม่าก็บอกว่าเออเนี่ยเมื่อไหร่จะมีจะมีลูกอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่มีแฟนเลยอาม่า <laughs> น้องก็จะบอกว่าเออเมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่จะมีความรักอยากเห็นพี่เมฆมีความรักก็ไม่มี
อืม
คือมันมันเหนื่อยครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมผมอยากทำงานอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่าครับ
อืมแต่ก็ไม่ปิดใครทักได้ทักได้ชวนไปกินข้าวนะ
ไม่ปิดไม่ปิด ใช่ชวนไปกินข้าวได้ครับ ก็ทัก
ปาร์ตี้
ทัก ดี เอ็ม มาได้เลยครับ ผมก็ ผมก็จะพยายามตอบอยู่เรื่อยๆ <laughs> ผมก็ผมก็แบบไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นก็ทักมาได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่ใช่ว่าแบบประมาณว่าถ้าเกิดแบบไม่มี รักอกหักแล้วเดี๋ยวจะแต่งเพลงไม่ออกหรือเปล่า
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่หรอกครับผมสำหรับสำหรับผมผมเชื่อว่าเราสามารถแต่งจากอะไรก็ได้ ฉะนั้นแล้วก็ ไม่ต้องอกหักก็ได้ <laughs> เข้ามาหักอกผมเฉยๆก็ได้ ถ้าทำได้นะเออ
เออ
อันนี้ท้าเลยท้าเลย
เออ โอเคสุดท้ายนี้ฝาก ช่องที่ติดตามทั้งงานเพลงทั้งอะไรเงี้ย
ได้ครับผมก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าแอปพลิเคชันละกัน เริ่มจากแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็ Instagram นะครับ จิรกิจ underscore c ครับผม แล้วก็อ่า วง Saint After Six นะครับผม เป็นวงดนตรีร็อก ถ้าเกิดว่าใครชอบฟังเพลงร็อกก็ไปลองฟังกันดูนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าจะทำให้คุณไม่ผิดหวังครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ